ค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ จะมาแนะนำตัวรถนะคะที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด แล้วก็เครื่อง สองพัน นั่นเองนะคะ มากันที่คันแรกคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Camry นะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ ได้รถปี สองพันสิบหก ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับทะเบียนสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ห้ากไก่สเสือ สี่เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เบนซินล้วน รถระดับผู้บริหารอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆเลยนะ พามาชมนะคะ บอดี้รอบๆคันกันเลย คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime นะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน กระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้เรียบร้อยเลย มาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้าติดตั้งมาให้สองจุดเลย บอกเลยว่า สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถนะคะ เครื่อง สองพัน ก็จะแนะนำในส่วนของตัวรถคันนี้เลย คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวยางนะคะที่ได้ยางนะคะ บอกเลยว่าได้ยางใหม่เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะคะ ตัวโช้คด้านในของตัวรถนะ เดิมๆยังมีมาร์กแต้มสีอยู่ด้วยเลย ตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมโลโก้นะคะ Toyota วี วี ที ไอ นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าคันนี้นะ สีเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน คันนี้มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยโลโก้ Toyota นะคะ ตัวหนาๆแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีโดนชนหนักหรือว่าเปลี่ยนกระจกมาแน่นอน ถัดมาเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวแม็กเส้นที่สองกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็ได้ในส่วนของหัวน็อตห้ารูเช่นเดียวกัน ตัวแม็กของคันนี้นะคะ บอกก่อนว่ามีรอยเกยฟุตบาทมานิดนึงนะคะ ต้องเก็บงานนะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บงานให้รับรองว่าคันนี้กิฟแน่นอนนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลยนะคะ นี่โช้คด้านในเดิมๆนะคะ ยังมีมาร์กแต้มสีให้ลูกค้าได้เห็นอยู่ด้วย ถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนตัวไฟท้ายด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟท้ายคันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ รัดเส้นยาวด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่ตัวแบบนี้เลย นี่ แคมรี่นะคะ ทะเบียน ห้ากไก่สเสือ สี่เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ เครื่อง สองพัน ตัว G นะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ ดี โฟร์ เอส แบบนี้เลย ถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวยางและก็แม็กเส้นที่สามกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ แม็กข้างนี้นะคะ ก็สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกัน โช้คภายในมีมาร์กแต้มสีจากโรงงานอยู่ด้วยเลย นี่โลโก้ Toyota นะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ทุกจุด ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มาพร้อมโลโก้นะคะ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าโลโก้อยู่ครบทุกจุด เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่าคันนี้ไม่ได้ถอดไปทำสีมานะ มา ถัดมาเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวยางนะคะ เส้นที่สี่กันนะคะ เป็นยางของ ตัวปี ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย โช้คทั้ง สี่ จุดเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะคะ
ค่ะนะ
มาชมในส่วนของบอดี้ตัวรถภายในคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของภายในนะคะ เป็น two-tone สีดำตัดสีเบจแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวเบาะที่สามารถเซตได้นะคะ ทั้งเบาะของคนนั่งและก็คนขับเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าเลย ใครที่หาอยู่รีบเลยนะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆบอดี้ก็เดิมด้วย มาพร้อมกับออปชันนะคะ ที่ได้เป็นกระจกออโต้นะคะทั้ง สี่ ฝั่งเลย ตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว P นะคะ ช่วยการถอยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว บี เอ็ม เอส นะคะ ที่เป็นระบบคอยเตือนนะคะ ว่ารถเข้ามาใกล้เรานะคะ แล้วก็ตัวกันลื่น ตัวรถคันนี้เป็น Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวจอวิทยุนะคะ ที่ได้แบบเดิมๆเลยมาพร้อมออปชันนะคะ ที่มีที่ชาร์จแบตนะคะ วางมาให้เรียบร้อยเลยนะ คันนี้ได้ออปชันนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ที่ได้เป็นเกียร์ถุงติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มาพร้อมเบาะนะคะ ภายในด้านในของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ พร้อมกับตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้าเลย นี่ ใครที่แบบมองหาอยู่รีบเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆเลย เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน พื้นที่ด้านหลังบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะสำหรับเครื่องบอดี้สองพันคันนี้นะคะ นี่เลย มาพร้อมที่อิงไหล่นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ แล้วก็สามารถเปิดทะลุไปหยิบของสัมภาระด้านหลังของตัวรถคันนี้ได้ เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย ม่านหลังก็ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มีในส่วนของม่านข้างตัวรถนะคะ ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวกระจกออโต้ทั้งสี่ฝั่งของตัวรถเลยนะ นี่ ไปดูพื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับพื้นที่ด้านหลังของคันนี้นะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ สามถึงสี่ ใบใหญ่ๆได้เลยนะคะ ออกต่างจังหวัดทำในกรุงเทพนะคะ บอกเลยว่าประหยัดคุ้มแน่นอนสำหรับตัวรถระดับผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าใช้งานมากๆ น่าจับต้องมากๆเลย ใครที่กำลังหาโฉมนี้อยู่รีบเลยนะ เพราะว่าตัวรถคันนี้นะคะ เข้ามาไวแล้วก็เดี๋ยวก็ไปแล้ว ให้ลูกค้ารีบตัดสินใจนี่ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ มาพร้อมแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ หัวน็อตด้านซ้ายด้านขวานะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ในส่วนของคันด้านขวากันบ้างนะคะ เรามาดูคันนี้กันบ้างนะ สีหายากอีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ตัวรถคันนี้ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ได้ปี สิบแปด ตรงรุ่นเลยนะ เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆด้วยนะคะ เพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ พามาชมบอดี้รอบคันของคันนี้กันเลย คันนี้นะคะได้ในส่วนตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งสองจุดเลย ทะเบียน เจ็ดกไก่ขอไข่ เจ็ดเจ็ดสี่แปด นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพอีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะมาพร้อมกับราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ในส่วนของตัวแม็กเดิมๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวบอดี้ตัวรถนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของหัวน็อตเดิมๆนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สัปดาห์ที่ห้าเลย โช้คภายในก็เดิมๆนะคะ มาร์คแต้มสีก็ยังอยู่ให้กับลูกค้าได้เห็นเช่นเดียวกัน โลโก้ของตัวรถก็ยังอยู่นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้ไม่มีฉาดสีมาเพิ่มหรือว่าลอกโลโก้ออกไปทำสีนะ แก้มเดิมๆมาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะปลดล็อกล็อกรถได้นะคะ เพราะว่ามีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ใกล้กับรีโมทนั่นเอง ตัวนี้ใช้ควบคุมนะคะ เป็นรีโมทเลย นี่ โลโก้ Toyota อยู่ครบทุกจุดนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน ถัดมาเลยนะคะ ยางเส้นที่สองนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้นะคะ แล้วก็แม็กนะคะ เดิมๆ แบบนี้เช่นเดียวกัน มาแต้มสีก็ยังอยู่ด้วยนะ ด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัว ดี โฟร์ เอส นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ แล้วก็ Camry อยู่ครบนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะคะ แบบนี้เลย ใครที่หารถสีหายากอยู่ แนะนำเลยนะ ทะเบียนสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่ขอไข่ เจ็ดเจ็ดสี่แปด นะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ ในการเก็บสัมภาระบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ กว้างเท่าคันเมื่อกี้เลยนะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ สี่ ใบใหญ่ๆเลยนะคะ ใครที่หารถเอาไว้ขับต่างจังหวัดหรือขับในกรุงเทพหรือว่าหารถระดับผู้บริหารอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าสีนี้นะคะ นานๆทีจะเข้ามายางอะไหล่นะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ แล้วก็ได้ยางอะไหล่เดิมๆด้วย ที่สำคัญนะคะยางอะไหล่ตรงรุ่น นี่มาร์กก็ยังอยู่นะคะ สีแดงสีเหลือง ถัดมาเลยนะคะ มีแม่แรงนะคะ แล้วก็เครื่องมือติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน โครงสร้างตัวรถของคันนี้นะคะ นี่เลย โครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากจะนัดเข้ามาดูรถนะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอนะ นี่ โครงสร้างตัวรถเดิมๆที่สำคัญตัวรถนะคะ ไม่มีการสาดสีมาแน่นอน บอดี้ของตัวรถคันนี้นะคะ เดิมๆเลย มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะ นี่ ใครที่หารถ ไว้ใช้งานอยู่นะคะสักหนึ่งคันนะคะ ครบจบในคันเดียวนะคะ ออปชั่นครบเครื่องนะคะ ก็ต้องแนะนำในส่วนของตัวรถคันนี้เลย นี่หัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลย เราไปดูด้านซ้ายกันบ้าง ถัดมาเลยนะคะสำหรับตัวยางคันนี้นะคะ ได้ยาง Bridgestone นะคะ ทั้ง สี่ เส้นปี ยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นตัวแม็กนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตห้ารูเช่นเดียวกันนะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ นี่เลย โช้คภายในนะคะ ก็ยังมีมาร์กแต้มสีจากโรงงานอยู่ด้วยเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะ นี่ Toyota นะคะ อยู่ครบทุกจุดแบบนี้นะคะ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ โลโก้ด้านซ้ายด้านขวาอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะคะ ถัดมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวยาง Bridgestone ทั้ง สี่ เส้นนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อตห้ารูเช่นเดียวกันนะคะ มาร์กแต้มสีนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ทั้ง สี่ ฝั่งเลย ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ายังเป็นโช้คเดิมๆ ไม่ได้เปลี่ยนโช้คมาด้วย เดี๋ยวพามาชมนะคะ ในส่วนของตัวภายในตัวรถของคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของบอดี้ภายในคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สามารถเซตตัวเบาะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนนั่งคนขับนะคะ ก็สามารถเซตได้เช่นเดียวกัน มาพร้อมที่จับนะคะ เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะคะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ สามารถปรับกระจกได้นะคะ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกับตัวกระจกนะคะ ออโต้ไฟฟ้านะคะ ทั้ง สี่ ฝั่งเลยนะ นี่ออปชันภายในรถของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะคะ ตัวกันลื่น บี เอส เอ็ม นะคะ ตัว P-Part นะคะ แบบนี้เลย ช่วยในการถอยก็มีนะคะ มาพร้อมกับตัวที่คอยเตือนนะคะ ในส่วนของตัว บี เอส เอ็ม นะคะ รถที่เข้ามาใกล้เรานะ ตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยเตือนให้ด้วยนะคะ ให้เราระมัดระวังกว่าเดิม คันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว Engine Start นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย พวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชันทั้งสองฝั่งนะคะ จอวิทยุเดิมๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้ เกียร์ถุงแบบนี้เลย บอดี้ด้านในของคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าสีของเขาจะเหมือนสีของไข่มุก นี่สติกเกอร์อยู่ครบ กระจกพับไฟฟ้านะคะ ซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะคะ อ่า พามาชมนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ ทั้งสองฝั่งแล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์ด้านหลังติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่การเก็บของด้านหลังก็บอกเลยว่าเป็นรถระดับผู้บริหารที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับคันด้านหลังคันนี้นะคะ เป็นตัว Honda Civic นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ใครหาอยู่รีบเลยนะ เพราะว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่เป็นสีหายากอีกแล้วนะคะ ได้รถปีใหม่ไปเลยนะคะ คันนี้ทะเบียนแปดกไก่ททหาร แปดพันสองร้อย นั่นเอง มาพร้อมกับตัวรถนะคะที่เป็นบอดี้แบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime นะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เงาเงาแบบนี้โลโก้ของ Honda อยู่ครบแบบนี้เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่ เดิมๆเลยนะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถปี สิบเก้า นะคะ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถัดมาเลยนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ ที่เป็นยางของดันลอป เพราะแม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ตัวแม็กเขาจะเป็นสีออกสี grey เลย สีเทา เทาดำนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบหก แบบนี้เลย ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ นี่ มาแต้มสีจากโรงงานของตัวโช้คก็ยังอยู่ให้กับลูกค้าได้เห็นด้วยนะ นี่เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ออปชันเขาก็ครบเครื่องเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะ ด้านซ้าย บอกเลยว่าครบเครื่องครบจบมากๆเลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ นี่ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัว มาพร้อมกับตัวที่เอาไว้ปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถให้กับลูกค้านะคะ ทั้งฝั่งของคนขับแล้วก็คนนั่งเลย กระจกนะคะ โลโก้ของ Honda อยู่ครบแบบนี้ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้เป็นกระจกเดิมๆ บอดี้เดิมๆเลย ถัดมานะคะสำหรับตัวยางเส้นที่สองนะคะ ก็เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ตัวแม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้าขาออกรถไปไม่ต้องเปลี่ยนเลย เพราะว่าคันนี้ครบจบมากๆ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบปีกนกแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟนะคะ ที่เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็มีโลโก้ของ Civic ด้านหลังของตัวรถนะคะ แล้วก็มีกล้องด้านหลังของตัวรถติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย เครื่องยนต์ ไอ วี Tech นะ มาดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะใส่กระเป๋าเดินทางได้สามใบถึงสี่ใบใหญ่ๆได้เลยนะคะ ออกต่างจังหวัดขับในกรุงเทพปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าบอดี้ของคันนี้นะคะ ขนของขนสัมภาระได้เยอะด้วย ถัดมาเลย คันนี้มาพร้อมสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่ สวยๆเดิมๆ เรามาดูด้านหลังกัน คันนี้มาพร้อมยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ ติดตั้งมาให้ด้านหลังของตัวรถเรียบร้อยเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ แนะนำเลย เพราะว่าคันนี้สวยๆเดิมๆ มีกล้องด้านหลังติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน เรามาดูด้านหลังด้านข้างกันต่อ คันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวยางนะคะ ดันลอปนะคะ ทั้งสี่เส้น สวยๆเดิมๆแบบนี้ ตัวแม็กไม่มีเกยฟุตบาท สวยๆเดิมๆเลย นี่ ใครหาอยู่ แนะนำนะคะ โลโก้ Toyota เออ ไม่ใช่นะคะ Honda ก็อยู่ครบนะคะ เมื่อกี้มุก นี่ ยางเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่สี่ก็เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ แม็กเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทั้งสี่เส้นนะคะ พร้อมหัวน็อตนะคะ ที่เป็นหัวน็อตห้ารู โช้คภายในนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเป็นโช้คเดิมๆที่ยังไม่เคยถอด แล้วก็ยังไม่เคยเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวพาไปชมบอดี้ภายในของคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของตัวภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเลย นี่เบาะหนังนะคะ ออกเป็นสีเบจนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวภายในนะคะ ที่มีออปชันครบเครื่องมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวจอ จอคันนี้นะคะ ได้เป็นจอสัมผัสนะคะ แล้วก็ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ปรับออโต้ตั้งออโต้ได้เลย แล้วก็ได้ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ที่เป็นเกียร์ถุง อ่า ภายในนะคะ เป็นฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คันนี้นะคะพวงมาลัยฟังก์ชัน รับสายวางสายเปลี่ยนช่องเปลี่ยนเพลงนะคะ ได้หมดเลยถือว่าสะดวกมากๆ นี่ Engine ด้านขวานะคะ กระจกนะคะ ได้เป็นออโต้นะคะ คนขับคนนั่งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็มีพื้นที่ในการเก็บของด้านข้างของตัวรถนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย ด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งนะคะ พื้นที่ด้านหลังก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่กว้างมากๆนะคะ มีที่อิงไหล่ให้นะคะ พร้อมกับที่วางแก้วให้กับลูกค้าทั้งสองฝั่งเลย พามาชมนะคะ ในส่วนของคันนี้บอกเลยว่า สวยๆเดิมๆเลย ใครที่หาอยู่แนะนำนะคะ ถัดมาเลยนะคะสำหรับอีกหนึ่งคันที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือคันนี้เลย คันนี้นะคะเป็นตัว Honda เอช อาร์ วี นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E บอกเลยใครที่หาอยู่รีบเลยนะ เพราะว่าเครื่องของตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องตัวเดียวกับตัว Civic เลย ใครที่หาอยู่เครื่องทนแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ สีขาวด้วย เป็นรถ เอช อาร์ วี นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถคันนี้กันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime นะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้ Honda เช่นเดียวกันนะคะ ได้ในส่วนของตัวทะเบียนรถนะคะ แปดกไก่คควาย เก้าหกสองสอง ป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ พร้อมกับราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สีขาวปี สิบแปด ราคาถูก เป็นอีกหนึ่งคันที่ ราคาจับต้องได้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม เท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ที่เป็นแม็กทูโทนนะคะ สีดำตัดสีเงินพร้อมกับหัวน็อตห้ารู แบบนี้เลย เรามาดูตัวโครงสร้างนะคะ ตัวโช้คตัวรถของคันนี้นะคะ โช้คเดิมๆมีมาร์กแต้มสีจากโรงงานให้กับลูกค้าได้เห็นเช่นเดียวกัน ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ตัวนี้สามารถปลดล็อกล็อกรถได้นะคะ มาพร้อมโลโก้ของ Honda Honda ที่กระจกที่จับปิดเปิดรถนะคะ จะอยู่ด้านบนตัวนี้เลย ออกแบบดีไซน์ให้มันอยู่ด้านบนแล้วเรียบร้อย ยางเส้นที่สองนะคะ ก็ได้ในส่วนของตัว ยางใหม่ด้วย ได้ยางนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กเดิมๆ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างของตัวรถของคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นโครงสร้างเดิมๆเลย บอดี้คันนี้ก็เดิมๆ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สี่สิบสาม นะ นี่ ท่อตัวรถนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังของตัวรถคันนี้เป็น ห้า ประตูนะคะ ไอ วี Tech แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวนี้นะคะที่ได้เป็นทะเบียนแปดกไก่คควายเก้าหกสองสองนะคะ มีกล้องด้านหลังติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมโลโก้ของตัว เอช อาร์ วี นะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เดิมๆจากโรงงานนะคะ พร้อมกับตัวสปอยเลอร์นะคะ ที่ติดตั้งมาให้ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งให้กับลูกค้า หูฉลามก็ติดตั้งมาให้แล้วด้วย เรามาดูด้านหลังกัน พื้นที่การขนของขนสัมภาระด้านหลังของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ ที่กว้างพื้นที่การเก็บของได้เยอะนะคะ ก็จะแนะนำคันนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนว่าโครงสร้างตัวรถคันนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขรอยถอยแบบนี้นะคะ ทางด้านซ้ายด้านขวาเลย ยางอะไหล่ของตัวรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นในส่วนของตัวโอ้นี่เลย ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะยางอะไหล่ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ยางอะไหล่จะอยู่ด้านในของตัวรถเลยนะ แต่ว่าก็ถือว่า ตัวรถคันนี้ก็มีพื้นที่การเก็บของให้กับลูกค้าได้เยอะเช่นเดียวกัน นี่ ถ้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ น่าใช้งานมากๆ เขาสามารถนะคะที่จะ พับลงนะคะ แบบนี้ได้เลย ใส่สัมภาระเพิ่มนะคะ นั่งสองคนได้เลยนะ และที่สำคัญนะคะ พื้นที่การขนของนะคะ ก็ได้พื้นที่ที่กว้างแนบยาวนะคะ แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ปูแบบนี้ได้เลย ลูกค้าขาคันนี้เอาไว้ใช้ขนของ ขนสัมภาระ ขายของตามตลาดนัด หรือว่าออกต่างจังหวัด พื้นที่การขนของขนสัมภาระบอกเลยว่ากว้างจริงๆ มีเด็กเล็กนะคะ ก็หืมสบาย ลูกค้าขาคุ้มแน่นอนสำหรับตัวรถคันนี้นะ หัวน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเลย เรามาดูในส่วนของตัว ยางอีกฝั่งกันบ้าง คันนี้นะคะ แม็กสวยๆเดิมๆ ไม่มีเกยฟุตบาทแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าตัวแม็กนี่คือไม่ต้องเก็บสีหรือว่าไม่ต้องเก็บงานแล้วนะคะ ตัวรถคันนี้ก็พร้อมที่จะตั้งขายให้กับลูกค้าด้วยเลย สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูภายในกันบ้างนะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ ทรงสปอร์ตเท่ๆ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวแอร์ แอร์แถวสามแถวแบบนี้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม แอร์แถวสามตัว จอสัมผัสนะคะ แอร์ปรับออโต้ เกียร์ถุงนะคะ มาพร้อมกับที่อิงไหล่นะคะ ที่เป็นหนังเช่นเดียวกัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวเบาะเขาเป็นเบาะพับมือนะ ใครที่อยากได้เบาะนะคะ พับมือก็จะแนะนำคันนี้เลย อีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าใช้งานเพราะว่าราคาเขาก็ถูกด้วย เดี๋ยวพามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสี่คันของตัวรถเลยนะ ไปชมกันเลยนะคะมาชมนะคะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ทั้งสองคันแรกกันก่อนนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Camry เช่นเดียวกันนะคะเจ็ดกไก่ขอไข่เจ็ดเจ็ดสี่แปดนะคะป้ายกรุงเทพด้านซ้ายมือนะคะ ด้านขวามือนะคะห้ากไก่สเสือสี่เจ็ดหนึ่งเก้านะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเช่นเดียวกัน พามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับคันแรกคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ เป็นเครื่อง สองพัน นั่นเองนะคะ ใครที่หาเครื่อง สองพัน อยู่เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สแนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวรถคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่หายากโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตนะคะ ของตัวคานไม่มีรอยไขหรือว่ารอยถอดใดๆด้วยที่สำคัญนะคะ ตัวไฟนะคะก็ยังมีสติกเกอร์นะคะ ติดมาให้กับลูกค้าได้เห็นด้วยนะว่าคันนี้บอดี้เขาเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ ยังมี mark แต้มสีนะคะ จากโรงงานอยู่ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวโครงสร้างนะคะ ที่เรียงกันเป็นเม็ดอาร์คนะคะ แบบนี้ให้ลูกค้าได้มั่นใจอีกว่าคันนี้ไม่มีสาดสีแน่นอน นี่หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอด สีฝากระโปรงกับสีของตัวรถ เป็นสีเดียวกันนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Toyota นะคะ สลักให้กับลูกค้าได้เห็นอีกด้วยว่าคันนี้นะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนมา นี่ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวบอดี้โครงสร้างด้านในนะคะ ยังมี mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ แต้มให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวนี้เลยนะ โครงสร้างที่เป็นเม็ดอาร์คให้กับลูกค้าได้มั่นใจเลยว่าคันนี้เขาเดิมๆ สติกเกอร์ด้านซ้ายด้านขวาอยู่ครบแบบนี้เลย ตัวแบตเตอรี่นะคะ สีฟ้านะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างบอดี้ด้านในนะคะ ก็ยังมี mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ อยู่ครบให้กับลูกค้าได้เห็นด้วย ใครที่อยากได้รถบอดี้เดิมๆแนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคันด้านขวามือกันบ้างนะคะ คันนี้เลย สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันเลยนะคะ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ ตัวนี้ก็สีบรอนซ์เงินนะ นี่ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้นะคะ พร้อมกับ mark แต้มสีนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าโครงสร้างของตัวรถนะคะ เดิมๆเม็ดอาร์คด้านล่างของตัวรถนะคะ พร้อมกับตัวทางมะพร้าวนะคะ ก็ให้ลูกค้าได้เห็นอีกว่าเขาเดิมจริงๆ นี่เลย ตัวนี้นะคะ หัวน็อตนะคะ ยังมี mark แต้มสีนะคะ อยู่ครบนะคะ ทุกจุดแบบนี้นะคะ พร้อมกับหัวฝากระโปรงนี่หัวน็อตฝากระโปรงรถก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ สลักด้วยโลโก้ของ Toyota ให้กับลูกค้าได้เห็นอีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่หาอยู่หรือว่าอยากได้บอดี้เขาเดิมๆนะ หรือว่าอยากจะนัดเข้ามาดูรถกับเอิญก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย สติกเกอร์ด้านซ้ายด้านขวาติดอยู่ครบแบบนี้นะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ พร้อมกับตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ เครื่องยนต์นะคะ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นี่เลย แบตเตอรี่นะคะ พร้อมใช้งานนะ สีฟ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของตัวสองคันด้านหลังกันบ้างนะสำหรับตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับตัว เอช อาร์ วี คันนี้นะคะ ทะเบียนแปดกไก่คควายเก้าหกสองสองนะคะป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย เรามาชมในส่วนของภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ เครื่องยนต์เขาก็จะเป็นตัว Honda แบบนี้นะคะ มีมาร์คแต้มสีนะคะ ยังอยู่หัวน็อตนะคะ ครบทุกจุดแบบนี้เลย นี่โครงสร้างเดิมๆนะคะนี่เลย ใครที่อยากได้รถนะคะ บอดี้เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ แนะนำคันนี้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยถอดเลย นี่ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างตัวรถเป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะ ด้านแก้มตัวรถนะคะ ก็ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ พร้อมกับตัวเม็ดอาร์คนะคะ ที่เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย นี่ หัวน็อตฝากระโปรงรถนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยถอดด้วย ใครที่มองหาอยู่นะคะ แนะนำตัวรถคันนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวแผ่นกันความร้อน ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวรถคันนี้ก็ได้บอดี้ของเขาเดิมๆเลยนี่ ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะว่าโครงสร้างคันนี้เดิมเลย เรามาดูด้านขวามือกันบ้างนะคะ เป็นตัว Honda Civic คันนี้นะคะ ทะเบียน แปดกไก่ททหาร แปดสองศูนย์ศูนย์ นะคะ ป้ายกรุงเทพเช่นเดียวกัน เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าคันนี้เป็นเครื่อง พันแปดร้อย เหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน พร้อมกับหัวน็อตของตัวรถนะคะ เดิมๆ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยถอดใดๆนะคะ พร้อมกับมาร์คแต้มสีนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าของเรานะคะ ไม่เคยตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจไปกว่าเดิมอีก นี่ โครงสร้างเดิมๆเลย หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขหรือว่ารอยถอดนะคะ พร้อมกับตัวหัวน็อตแบบนี้นะคะ แล้วก็โครงสร้างของตัวรถนะคะ เรียงกันเม็ดอาร์คเรียงกันแบบนี้เลย นี่ ฝากระโปรงของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ สีฝากระโปรงเป็นสีเดียวกันกับตัวรถอีกเช่นเคยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงหรือว่าถอดไปทำสีด้วย ที่สำคัญเขายังไม่เคยถอดไปทำสีด้วยนะ นี่ หัวน็อตเดิมๆนะคะ โครงสร้างหัวน็อตเดิมๆที่แก้มตัวรถนะคะ อันนี้แก้มด้านขวาหัวน็อตก็เดิมๆไม่มีรอยไขหรือว่ารอยถอดใดๆเช่นเดียวกัน ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน หรือว่าเป็นรถคัดเกรด เอ นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ก็จะแนะนำในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถบริษัทด้วย นี่คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถอยู่นะคะ ต้องบอกก่อนว่า สี่ คันที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นรถที่สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะ สี่ ปีนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้า ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หก ปีนะคะอยู่ที่ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ถ้า แปดสิบสี่ งวดดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ สี่จุด หนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใครที่หาอยู่นะคะ หรือว่าอยากรู้ว่าสามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษตามที่เอิญแจ้งได้หรือเปล่านะคะ แนะนำว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเครดิตเบื้องต้นนะคะ แล้วก็อยากออกรถออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจนะคะ ข้าราชการตำรวจครูได้หมดเลยนะ หรือว่าจะเป็นเกษตรกรนะคะ ค้าขายก็สามารถที่จะออกได้เช่นเดียวกันนะคะ แนะนำว่าโทรมาปรึกษาได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ